WatchbyLadda สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าทั้งเวลาและวันที่ใน Rolex Oyster Perpetual GMT Master ทู ที่ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้ที่ต้องเดินทางข้ามหลาย Time Zones โดยที่ผู้ใส่สามารถดูเวลาของสองประเทศได้พร้อมกัน ทั้งเวลาท้องถิ่น Current Time และเวลาถิ่นเดิม Home Time หรือเวลาท้องถิ่นของประเทศใดก็ได้ที่คุณต้องการ ซึ่งคลิปนี้เราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนเพื่อให้เข้าใจง่ายค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูที่องค์ประกอบนาฬิกากันค่ะ เริ่มที่เข็มนาฬิกา เข็มชั่วโมงคือเข็มที่สั้นที่สุดบนหน้าปัด มีสัญลักษณ์ดาวสามแฉก Mercedes เป็นเข็มบอกชั่วโมงของเวลาท้องถิ่น Local Time เข็ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเข็ม GMT ที่มีปลายลูกศรธนู ใช้สำหรับบอกเวลาถิ่นเดิมที่เราจากมา หรือ Home Time หรือจะเป็นเวลาของสถานที่ใดก็ได้ที่เราต้องการ ต่อมาคือเข็มนาทีและเข็มวินาที มาต่อกันที่ส่วนขอบนาฬิกา บริเวณขอบนาฬิกาเป็นแบบหมุนได้ มีตัวเลขบนขอบเป็นหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไว้ใช้งานคู่กับเข็ม GMT หรือเข็ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับบอกเวลา Home Time หรือเวลาของประเทศใดก็ได้ตามต้องการ ซึ่งถึงแม้จะมีนาฬิกาลูกพี่ลูกน้องที่มีขอบหน้าตาคล้ายกัน อย่าง Rolex Explorer ทู ประกอบด้วยขอบนาฬิกาหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังขาดยีนเด่น อย่างขอบนาฬิกาแบบหมุนได้ใน GMTMaster ทู จึงทำให้สองพี่น้องคู่นี้ต่างกันค่ะ และส่วนมากขอบของ GMTMaster ที่เราเห็นทั่วไปมักแบ่งครึ่งสีรอบวง แต่ละสีมีชื่อเล่นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เช่น Pepsi Root Beer และ Batman แต่สีพวกนี้ไม่ได้ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อเพียงแค่ความสวยงามเท่านั้น มันกลับมีความหมายแฝงอยู่ ซึ่งทั้งสองสีในรอบวงขอบนาฬิกา เป็นตัวแทนของเวลากลางวันและกลางคืน อย่างเช่นใน GMT Master Batman ขอบครึ่งวงด้านล่างเป็นโทนสีที่อ่อนกว่า แบบสีน้ำเงินใน GMTMaster รุ่นนี้ที่แทนเวลากลางวัน ส่วนอีกครึ่งวงเป็นโทนสีเข้มอย่างสีดำแทนเวลากลางคืน ซึ่งสีพวกนี้จะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่า เวลาณขณะนั้นอยู่ในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืน เพียงแค่ชำเลืองสายตาไปดูเข็มชั่วโมง และขอบนาฬิกาครู่เดียวเท่านั้นก็ทราบได้แล้วค่ะ คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับตำแหน่งของเม็ดมะยมใน Rolex GMT Master ทู กันค่ะ ตำแหน่งเม็ดมะยมมีทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง แยกออกเป็นตำแหน่งที่ ศูนย์ ถึง สาม ตามภาพข้างต้น ตำแหน่ง ศูนย์ คือตำแหน่งที่เม็ดมะยมถูกขันเกลียวลงไปจนสุด เพื่อป้องกันความชื้นและฝุ่น ไม่ให้เข้าไปในตัวเรือนและกลไกภายในค่ะ ต่อมาตำแหน่งที่หนึ่ง เมื่อเราทำการหมุนคลายเกลียวเม็ดมะยมออกมา ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เม็ดมะยมจะเด้งออกมาโดยอัตโนมัติเมื่อถูกหมุนคลายเกลียวออก โดยที่ไม่ต้องออกแรงดึงเพิ่ม เมื่อเม็ดมะยมอยู่ในตำแหน่งนี้ เราจะสามารถไขลานได้อย่างเดียวค่ะ ตำแหน่งที่สอง เราต้องดึงเม็ดมะยมออกมาหนึ่งครั้ง หลังจากการคลายเกลียวเม็ดมะยมออก ซึ่งในตำแหน่งนี้เราใช้สำหรับปรับเข็มชั่วโมงของเวลาท้องถิ่น local time หรือเข็มสั้นที่มีโลโก้ Mercedes มาถึงที่ตำแหน่งสุดท้ายของเม็ดมะยม เราต้องดึงเม็ดมะยมจนสุดเพื่อให้เม็ดมะยมมาอยู่ที่ตำแหน่งที่สาม ในจุดนี้เราจะปรับได้ทั้งหมด สาม เข็มด้วยกันค่ะ ทั้งเข็มชั่วโมงของเวลาท้องถิ่น เข็มชั่วโมงของเวลาถิ่นเดิม และเข็มนาที คราวนี้เรามาเริ่มขั้นตอนการตั้งเวลากันค่ะ อันดับแรก คลายเกลียวเม็ดมะยม เม็ดมะยมจะเด้งออกมาอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งโดยอัตโนมัติ จากนั้นไขลานประมาณ สามสิบ ครั้ง หรือจนกว่าจะรู้สึกได้ถึงแรงต้าน ขั้นตอนที่สอง ปรับเม็ดมะยมไปที่ตำแหน่งที่สาม เพื่อปรับเข็ม GMT และเข็มนาที เข็ม GMT คือเข็มที่มีปลายลูกศรธนู สำหรับบอกเวลาถิ่นเดิมหรือ Home Time ใช้งานคู่กับขอบนาฬิกาที่มีหลักเลข ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวอย่างเช่นเราต้องการจะปรับเวลา Home Time เป็น สี่โมงครึ่ง หรือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ก็หมุนเข็ม GMT ให้ตรงกับเลข สิบหก บนขอบเพื่อแทนเวลา สี่โมงเย็น ต่อมาขั้นตอนที่สาม คือการตั้งค่าวันที่และเข็มชั่วโมงของเวลาท้องถิ่น ขั้นตอนนี้เราจะปรับเม็ดมะยมให้กลับไปอยู่ตำแหน่งที่สอง เพื่อหมุนเข็มสั้นที่มีสัญลักษณ์ Mercedes แต่ก่อนจะตั้งค่าเข็มชั่วโมงของเวลาท้องถิ่น เราจะใช้เข็มชั่วโมงในการตั้งวันที่ เนื่องจากใน GMTMaster ทู จะไม่มีฟังก์ชัน Quick Date Setting หรือฟังก์ชันที่ทำให้เราสามารถปรับวันที่ได้โดยตรง แต่จะใช้เป็นการหมุนเข็มชั่วโมงให้ผ่านช่วงเวลาเที่ยงคืน ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้วันที่ที่ต้องการค่ะ จากนั้นค่อยตั้งค่าเข็มชั่วโมงของเวลาท้องถิ่นค่ะ แต่ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนเวลา Home Time ไปเป็นเวลาของประเทศอื่นๆ ก็ทำได้อย่างง่ายๆ เพียงแค่หมุนขอบนาฬิกาเพื่อปรับเพิ่มหรือลดชั่วโมง ให้เข็ม GMT ตรงกับหลักชั่วโมงที่เป็นเวลาของประเทศที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น ตอนนี้เราตั้งเวลาถิ่นเดิมหรือ Home Time เป็นเวลา ห้าโมงเย็นสามสิบนาทีของประเทศไทย ซึ่งตอนนี้เข็ม GMT ที่แทนเวลา Home Time จะชี้ตรงกับจุด สิบเจ็ดนาฬิกาบนขอบนาฬิกา แต่เราต้องการเปลี่ยนเป็นเวลาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยที่เวลาไทยจะเร็วกว่าเวลาสวิสอยู่ ห้า ชั่วโมง เราจึงหมุนขอบนาฬิกาเพื่อลดเวลาไป ห้า ชั่วโมง ทีนี้เราจะได้เวลาของสวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ ซึ่งเข็ม GMT จะชี้ไปที่เลข สิบสอง บนขอบนาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาเที่ยงครึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ขั้นตอนในการตั้งค่าทั้งเวลาและวันที่ใน Rolex GMT Master ทู ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเราได้ที่ Line at watchbyladda หรือหากใครต้องการให้ WatchbyLadda ทำคลิปขั้นตอนการตั้งค่าเวลานาฬิการุ่นใดเพิ่มเติม ก็สามารถ comment กันได้ที่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ